ขอบคุณทาง True Travel นะคะที่สนับสนุนซิมให้พวกเราตั้งแต่แมตช์การแข่งขันอาเซียน เอเชียน แล้วก็พาราลิมปิก เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับนักกีฬาจริงๆ ส่วนสายสุนีนี่สำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะสายสุนีจะได้โทรหาลูก เพราะว่า <laughs> ห่างกันไม่เคยห่างกันนานขนาดนี้ เพราะว่า สามสิบเจ็ด วันอย่างเงี้ยค่ะสำคัญที่สุดก็คือซิมตัวนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่สนับสนุนสายสุนีมาโดยตลอดค่ะ อ่าซิมทูในครั้งนี้ประโยชน์สำคัญที่สุดก็คือที่อย่างที่บอกก็คือได้โทรกลับมาหาคนทางบ้าน แล้วก็ มีการเวลาเราแข่งขันน่ะเราจะต้องใช้อินเทอร์เน็ต เราก็จะดูโปรแกรมการแข่งขัน ที่สำคัญก็คือต้องใช้เลยค่ะ โปรแกรมการแข่งขันว่าอ่ากี่โมงเราต้องเจอใครอะไรอย่างเงี้ยมันมีประโยชน์ก็คือตัวนี้อันดับแรกก็คือในการแข่งขันอยู่ภายใน อันดับที่สองก็คือ สามารถ contact แล้วก็ติดต่อทางบ้านได้อย่างเงี้ยค่ะ อันดับที่สามก็คืออุ่นใจสำหรับเรา เพราะว่าณเวลานี้สิ่งสำคัญที่สุดคืออินเทอร์เน็ตอะค่ะ ก็คือถ้าได้เขาแล้วก็ทำให้เรามีกำลังใจแล้วอุ่นใจแล้วก็ทำให้เราคลายเครียดได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ